ปกติปลาพวกนี้มูลค่ามันไม่มีเลยต้มให้หมากินได้ดีกว่าแต่นี้เรามาทำน้ำปลาได้นะฮะ สวัสดีครับผมชื่อโอ๊ตนะครับอิทธิรัตน์จันทรนะครับก็อยู่กลุ่มกระตอยรักสามร้อยยอดนะครับปกติแล้วกลุ่มของโอ๊ตนะครับจะขับเคลื่อนเรื่องจิตสำนึกนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับท้องทะเลเป็นหลักนะฮะตอนนี้เราก็เหมือนกับเป็นการจับมือเรื่องเครือข่ายเกี่ยวกับกสิกรรมธรรมชาตินะครับเราก็มีการทำน้ำปลากู้โลกเกิดขึ้นมานะครับก่อนที่จะไปน้ำปลากู้โลกผมถามพี่ๆก่อนในนี้พี่ๆท่านไหนกินน้ำปลาบ้างครับปกติแล้วรับประทานอยู่ที่บ้านรู้รู้ไหมครับว่าน้ำปลาทำมาจากอะไรมั่งส่วนมากแล้วเขาจะเขียนไว้ข้างขวดว่าเป็นปลากระตักกับปลาไส้ตันใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่าปลากระตักกับปลาไส้ตันตัวมันแค่ไหนมันเล็กมากใช่ไหมอ่าและอุปกรณ์ในการจับเขาก็ต้องเป็นวัสดุที่เป็นตาอวนที่เล็กด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราลากปลานะครับมันไม่ได้ติดแต่ปลากระตักอย่างเดียวแน่นอนในอวนมันต้องมีอย่างอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราสนับสนุนนะครับแปลว่าจริงๆแล้วเราสนับสนุนประมงทำลายล้างไกลๆอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เราบริโภคอยู่คือเรากำลังสนับสนุนเขาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เกิดการต่อสู้ในหลายรูปแบบพี่ๆบางคนก็โอ้โหขึ้นไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายนะเยวเยวเยวบางคนก็ประท้วงเอาโหไล่อะไรอย่างนี้โอ๊ตก็มีแนวทางต่อสู้ของโอ๊ตเหมือนกันครับเราออกมาให้ความรู้ครับกับผู้บริโภคว่าถ้าวันหนึ่งเราเลือกที่จะพึ่งตัวเองในบางเรื่องครับเราก็ไม่ต้องตกเป็นเครื่องมือของใครหรือการตลาดของใครเราสามารถลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองได้นะครับอันนี้น้ำปลาผมนะครับผมให้มูลค่ามันห้าบาทครับต่อขวดแต่เดี๋ยวก่อนครับห้าบาทผมให้มันต่อเดือนผมหมักสิบสองเดือนเอาห้าคูณไปเป็นหกสิบบาทผมคิดค่าแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์นี้อีกสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทนี่คือราคาที่ผมขายนะครับคนอื่นอาจจะมองเฮ้ยโอ้โหเจ็ดสิบบาทแพงไปหรือเปล่าแต่ผมหมักปีนึงอ่ะถ้าพี่อยากได้เจ็ดสิบบาทพี่ก็หมักเองปีนึง
นี่ให้ทำอะไรให้ให้ฉันกินเหรอ
ลองดมลองดมอย่ากระดกอย่างนี้นะที่มาของน้ำปลากู้โลกครับอย่างแรกเลยครับปลาปลาที่ผมใช้นะฮะผมใช้ปลาทุกชนิดในการทำนะครับไม่เลือกว่าจะเป็นปลาอะไรแต่เน้นให้มันโตของมันอ่ะเต็มวัยอ่ะดีที่สุดเราอย่าไปใช้ตัวที่ตัวเล็กกับวัยหรือต่ำกว่าตาอวนที่เขาต้องการนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องนี้มันก็ทำให้กู้โลกได้แล้วนะฮะนี่ก็เป็นปลาที่เราใช้รอบนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกอะรอบนี้ก็นี่มีมียันไอกดอะนี่อย่างนี้ก็ได้ปกติปลาพวกนี้มูลค่ามันไม่มีเลยจับได้เยอะๆไม่รู้จะไปทำอะไรต้มให้หมากินได้ดีกว่าใช่ไหมบางคนแต่นี้เรามาทำน้ำปลาได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเอาหัวหรือไส้ออกใช้ทั้งตัวเลยนะครับปลาน้ำจืดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาน้ำเค็มแต่เกลือต้องเป็นเกลือสมุทรเท่านั้นเพราะว่ามันมีไอโอดีนอยู่นะครับเราต้องการไอโอดีนในน้ำปลาด้วยนะฮะโอเคงั้นมาวัตถุดิบที่สามครับสับปะรดนะฮะก็ส่วนมากเราเลือกที่น้ำตาลเลยครับเราต้องการความหวานจากน้ำตาลอ่ะเราอยากให้มัน mix ออกกลิ่นอะไรเราใส่อย่างนั้นใส่ยันมะขามอะครับบางทีผมก็ใช้มะขามเลยอ่ะแต่มะขามเนี่ยปัญหาคือบางทีแป้งมันเยอะใช้เยอะมันไม่ดีที่อยู่ข้างหน้านี่คือไหที่ใช้ในการหมักนะครับผมเป็นไหหรือโอ่งดินนะครับควรมีเคลือบแบบนี้ด้วยใช้ปลาประมาณสองโลเกลือใช้ประมาณครึ่งโลก็น่าจะได้ ปกติแล้วที่เราทำจริงๆอ่ะในกรณีที่เราจะคั้นน้ำเพื่ออุตสาหกรรมหรือการขายจริงๆอะครับผมจะเริ่มที่โอ่งละสองปี๊บจะใช้ไซส์นั้นมันจะมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงครับแล้วก็สูงมาประมาณนี้ที่ผมใช้ไซส์นี้เพราะว่าผมยกไหวไงถ้าใหญ่กว่านี้ยกไม่ไหวเพราะเวลาเราใส่ปลากับเกลือไปมันหนักมากครับแต่ถ้าเล็กไปกว่านี้นะครับน้ำมันจะน้อยไปนะครับก็ควรจะไม่ให้เล็กไปกว่านี้แล้วถ้าสัดส่วนจริงๆแล้วเราใช้เป็นปลาสามส่วนเกลือหนึ่งส่วนนะครับไม่ควรใช้เยอะนะสับปะรดสองส่วนเดี๋ยวขออาสาสมัครสักสองคนได้ไหมครับเชิญครับเชิญครับใส่เกลือก่อนครับโรยลงไปที่ก้นไหครับ หลังจากนั้นครับหยิบปลาเลยครับหยิบปลาใส่
หนึ่งปีเดี๋ยวก็เปื่อย
นี่แกงหน่อไม้ได้
ใช่ ครับใส่ไปเลยครับหลายชนิดครับใส่ทุกชนิดเลยนะฮะหยิบหยิบหยิบไปได้เลยตอนนี้ครับระหว่างที่เราใส่เป็นชั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเวลาปลาที่มันทับกันนะครับมันจะมีรูรูที่แบบมันไม่เสมอกันอ่ะใส่เกลือลงไปตามรูเลยครับอ่าลดช่องว่างครับลดช่องว่างมันเราไม่ต้องการอากาศให้อยู่ในนี้นะครับ
ทำรูนะครับ
เอาเยอะไหม
ไปโรยไป
พอสมควรครับใส่ทุกรูให้มันแน่นๆหน่อยหลังจากนั้นใส่สับปะรดลงไปเลยครับสับ
เอาสักสองกรัม ตับตับไปไหน
อ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเอาก้านด้วย
Okay.
อ่าอย่างนั้นแหละครับ
นิ้วไม่ต้องเอาไปเด้อนิ้ว
อืมผม
เป็นชิ้นๆนะ
ฮะ
ด้วยอ่ะ
ครับสับเป็นชิ้นๆเล็กๆถ้า
มือไม่ต้องเอาไปนะครับ
เมื่อกี้กี่
กะเราใช้อย่างนี้แล้วกันปกติแล้วใช้ปลาสามส่วนครับ
ครับ
สับปะรดสองส่วนครับเกลือหนึ่งส่วน
นี่ อืม
นี่ใส่ได้เลยไหมนะขับรถ
ใส่ไปเลยฮะ
มาเลยครับ
ได้เลยปะ
ใส่เลยครับ
อันนี้เราไม่ได้
แล้วปลา
ใส่
ตั้ง
ปลา
เลย
ปลาใส่อีกไหม
สับปะรดคืออยู่ด้านบนใช่ไหมครับ
ใส่หมดไหม
อ่าปกติแล้วจะเรียงเป็นชั้นๆครับ
อ่ะ
อ๋อเป็นชั้น
เป็นเกลือปลาสับปะรดเกลือ
อ่า
หมดไหม
เกลือปลา
ปลาสับปะรด
เอาหมดไหมหรือยังไม่หมด
สับปะรด
ๆเกลือปลาสับปะรดนะครับ
เอาหมดเลยไหม
เลียให้หมดชั้นเลยครับโอเคใส่ปลาต่อครับ
อ่า โอเคได้ละใส่ปลาต่อครับ
อ่าชั้นสุดท้ายครับจะจบด้วยเกลือก่อนปิดฝาครับเพื่อกันแมลงวันมาวางไข่เพราะแมลงวันมันได้กลิ่นคาวครับเขาจะมาไวมาก ต้องไว้สิบสองเดือนเอามากรองครับแล้วค่อยมาเคี่ยวเวลาเคี่ยวครับไม่ควรให้น้ำเดือดเลยครับควรเปิดไฟเบาๆแล้วค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆใสมันจะเห็นเลยว่ากรองมาตอนแรกมันจะขุ่นมากแล้วพอเริ่มหยดมันก็เริ่มมีความใสพอเราเคี่ยวอีกมันก็จะใสกิ๊กของมันเลยอะครับ
ว้าว